ทำลายประวัติศาสตร์ ตรงนี้ท่านมีความเห็นอย่างไร แล้วก็จะกล่าวอะไรถึงว่าที่ผู้ว่ากทมบ้างครับ
คือก็ต้องต้อง เห็นชัดเจนนะครับว่ามันเด่นชัดว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครครั้งนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาต้องการอะไร ต้องการการปกครองแบบไหน นะครับแล้วในฐานะที่ว่ามาจากผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนะฮะอย่างผมก็มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องชาวปทุมธานีผมก็ต้องตั้งความหวังว่า ทำอย่างไรให้ปทุมธานีเจริญนะครับเพราะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องประสานงานกันนะครับระหว่างปทุม นะครับกับกทมนะครับก็คาดหวังว่า เราจะทำงานด้วยกันร่วมกันนะฮะแล้วก็มีแนวทางอะไรใหม่ๆก็จะดำเนิน หาอะไรเรียกว่า พยายามหาแนวร่วมมาที่ถ้ามีอะไรพัฒนาดีๆเราก็จะพัฒนามาต่อยอดที่ปทุมธานีเพราะปทุมธานีกรุงเทพมันแยกกันไม่ได้แล้ว นะครับก็ขอชื่นชมนะฮะแล้วก็ดีใจแทนพี่น้องชาว กรุงเทพมหานครนะครับที่ต่อไปนี้วิสัยทัศน์ต่างๆอะไรต่างๆนะครับจะต้องให้ทันกับความเจริญที่เข้ามานะครับผมพูดเสมอว่าถ้าวิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ยมันไม่ทันกับความเจริญที่เข้ามาแล้วเนี่ย แทนที่ความเจริญเข้ามาชีวิตพี่น้องประชาชนจะการใช้ชีวิตดีขึ้น นะแต่นี่กลับถ้าเกิดความเจริญเข้ามาในปทุมธานีเนี่ยนะกลับทำให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องนะเช่นรถไม่เคยติดก็ติดน้ำไม่เคยเน่าก็เน่าฝุ่นละอองไม่เคยมีก็มีสิ่งเหล่านี้มันต้องทำงานด้วยกันนะครับก็ฝากว่า หวังว่านะฮะดีใจแล้วก็พี่น้องประชาชนตัดสินใจครั้งนี้นะก็คงจะมีผลกระทบในการวางแผนไปถึงในอนาคตการเมืองในอนาคต โอเคนะขอแสดงความยินดีกับท่านชัชชาติด้วยนะครับแล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกับท่านนะฮะ ต่อจากนี้ไปครับโอเคนะขอบคุณครับ